สวัสดีครับ คลิปนี้ เดี๋ยว ลุงผ.Orจะพาพวกเรา นะครับไปรู้จักกับ ไม้ผลนะเรียกว่าไม้ผลก็ได้จะเรียกว่าส้มก็ได้ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง มีถิ่นกำเนิดว่ากันว่าอยู่แถว อินโดนีเซียนะครับ แถวอินโดนีเซียต่อมาก็มาประเทศไทย มามาเลเซีย ไว้แถบร้อนนะครับ แถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไปอเมริกาใต้ ไป ทวีปออสเตรเลีย นะครับ ไปทั่วนะครับ ซึ่งเป็นพืชอยู่ในวงเดียวกับมะเฟือง นะครับ หรือเรียกว่ามะเฟืองเล็กก็ว่าได้นะครับ ซึ่ง พืชชนิดนี้ เขาเรียกว่าตะลิงติง นะครับตะลิงติง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลุงผ.Orจะพาพวกเรา นะครับจะพาพวกเราไปดูกันนะครับตะลิงติง มันอยู่ยังไงนะครับ ไปดูกันเลย ช่วงโควิดก็หากินยอดยากนะครับหากินยอดหญ้าเอานั่นแหละ เอาหลังบ้านนะแต่หลังบ้าน ซึ่งย่าอยู่ได้ปลูกไว้ นี่โฉมหน้านะครับโฉมหน้าของต้นตะลิงติง นะครับ โฉมหน้าของต้นตะลิงติง คล้ายๆมะเฟืองนะครับ บางคนก็ไม่รู้จักนะ บางคนก็ไม่รู้จัก ทีนี้ลุงผ.Orพามารู้จักกัน นะครับ ตะลิงติงนี่เป็นไม้พุ่มนะครับดูนะครับ ดู เป็นไม้พุ่ม ซึ่งคล้ายๆใบนี่คล้ายๆมะยม นะครับ ทีนี้ปลายก้านใบนี่จะออกเป็นใบเดียวเห็นไหมครับ ออกเป็นใบเดียวแต่ใบนี่ จะเป็นก้านใบเป็นใบรวมนะครับรวม จะออกมาเป็นคู่เป็นคู่นะครับเห็นไหมนี่เป็นคู่ขนานกันแต่ว่าส่วนปลายใบจะเป็นใบเดียว นะครับเห็นไหมครับส่วนปลายใบจะเป็นใบเดียว ซึ่ง คล้ายกับมะยมนะครับคล้ายๆกันเลยใบคล้ายมะยม สูงไม่เกิน15เขาว่า15 เมตรนะครับ ต้นนี้ก็สูงพอสมควรอยู่อายุหลายปีแล้วนะครับตายยากปลูกง่ายแต่ตายยาก นะครับมะเฟือง เล็ก <laughs> จริงๆแล้ว เรียกว่าตะลิงติงนะครับ ตะลิงติง ซึ่ง ลุงผอ.ก็รู้จักมาตั้งแต่แรกนั่นแหละตั้งแต่ลุงผอ.ยังแรกเกิดนะครับ เห็นแล้วนะครับแถวต้นแถว วัดพนม ต้นนี้ก็อายุหลายปีแล้วนะครับ หลายปีแล้ว ซึ่ง ลักษณะต้นดูนะครับ ไม่สูงเปรี้ยวนะครับมีรสเปรี้ยว ลักษณะดอกจะออกตามลำต้น นะครับ ลักษณะดอกเนี่ยจะออกตามลำต้นเห็นไหมครับ นี่ดอกจะเป็น กลีบ5กลีบนะครับ มีเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียอยู่ในต้นเดียวกัน ออกตามลำต้นตามกิ่งนะครับตามลำต้นตามกิ่ง บางต้นนี่ออกดอกมาก นะครับ นี่เริ่มติดบ้างแล้วนะครับ เริ่มติดบ้างแล้ว นะครับ ซึ่ง ลูกสุกนี่นะครับจะออกเป็นสีเหลืองนะครับ จริงๆแล้วนะครับจริงๆแล้วนี่ จะออกเป็นภูนะครับลูกโตพอโตเต็มที่นี่จะออกเป็นภูประมาณ4ภูนะ ความยาวก็ไม่เกิน 5-10 เมตร 5-10 เซนติเมตรนะครับ ความยาวของแต่ละลูกนั่นคือลูกที่สมบูรณ์เต็มที่ นะครับลักษณะ พวกนี้ จะออกเป็นภูเป็นภูเป็นภูนะครับ นี่ก็คือดอกของตะลิงปลิงนะตะลิงปลิงหรือตะลิงติง หรือ ส้มเล่งเต้ง นะหรือส้มมองเมง หลายชื่อนะแล้วแต่ถิ่นนะครับแล้วแต่ถิ่น นี่ก็ ออกตามลำต้นนะครับ ปกติจะออกดอกมากนะครับดอกมาก อันนี้ นะครับยังไม่ใช่ฤดูมันนะครับ ยังไม่ใช่ฤดูของมัน ทีนี้ อยู่ในวงเดียวกับมะเฟืองหรือที่ลุงผอ.บอกว่าเป็นมะเฟืองเล็กนะ เป็นมะเฟืองเล็ก เขาใช้ประโยชน์ยังไงบ้างเอามาทำอะไรบ้าง นี่ เอาตามที่ลุงผอ.เห็น ย่าผลสีหรือย่าอิ่วเรืองเชย นะแม่ของลุงผอ.ทำหรือว่าคุณทวดผินปรัชญาพร นะยายของลุงผอ.นะทำนี่ เอามายำนะครับ เอาตะลิงปิงเนี่ยมายำกับหอยนะหอยตาก หอยต่างๆนะครับ ยำกับหอยซึ่งทำหอยสุกก่อนนะครับก็อร่อยนะ ทำแบบยำ นะเอามายำเอามาแกงส้ม นะครับเอามาใช้แทนส้มนะครับ แกงส้ม ซึ่ง ก็อร่อยไปอีกแบบบางคนก็เอามาทำแช่อิ่ม หรือถ้าทำอะไรไม่ได้แล้วทำพริกเกลือ นะครับทำพริกเกลือมาจิ้มเพราะมันมีรสเปรี้ยวนะครับจิ้มกินเป็นส้มได้เลยนะครับ นี่ นะครับเพราะว่าคุณสมบัติใช้แทนส้มหรือว่าเอามาแกง ใช้แทนส้มทำแกงเทโพ นะการทำแกงส้มแกงเหลือง ใช้ยำ ใช้แช่อิ่ม นะประยุกต์ใช้ได้เยอะแยะเพราะว่ามันเปรี้ยวมีรสเปรี้ยวนะครับเปรี้ยวจัด ลูกเหมือนกับลูกมะเฟืองแต่ว่าผลเล็กเขาเรียกว่ามะเฟืองเล็ก นะอย่างที่ลุงผอ.ได้ถ่ายให้ดู นะครับเดี๋ยวก็เอารูปภาพนิ่งให้ดู นะครับ ซึ่ง ปกติจะตายยากนะครับ ส้มประเภทนี้จะตายยาก ซึ่ง การขยายพันธุ์ นะครับก็ขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดเพาะหรือว่าตอนกิ่งนะครับถ้าต้นตอนกิ่งเนี่ยไม่กี่เดือนก็ได้รับผลแล้วนะครับก็ได้รับผลแล้ว นะ นี่ต้นนี้ได้จากการเพาะเมล็ดนะครับ เพาะเมล็ด ซึ่งอาอ้อ ได้มาจากศูนย์วิจัย ที่ไหนสักแห่งตอนที่อาอ้อ ไปฝึกงานนะครับไปฝึกงาน ก็ได้มาก็เอาไม้ยาอิวหรือยาพองสี แม่ของลุงผอ.ปลูกไว้นะครับปลูกไว้ ซึ่ง ก็มีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์ เป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่งเหมือนกันนะเขาใช้แก้แก้อะไรกัน นะบางประเทศก็เขาไปทำแก้ซิฟิลิส แก้โรคต่างๆนะครับส่วนรากส่วนต้นส่วนใบ นะ นอกจาก ใช้บริโภคแล้วนี่ ตะลิงปิงนี่ยังใช้ในการเป็นยาสมุนไพรได้ด้วยก็ไปค้นหาเอานะครับว่าใช้ทำอะไรได้บ้าง แต่ว่ามีข้อติงมานิดหนึ่งว่า ถึงว่าบางคนชอบกินมันเป็นส้ม ก็อย่ากินให้มากเกินไปนะครับอย่าให้บ่อยเกินไปจะทำให้ เลือดขุ่นเขาบอกเลือดตกตะกอน นะเขาว่าอย่างนั้นนะลุงผอ.ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะ ทำให้เลือดตกตะกอน ซึ่ง ก็ไม่รู้ นะครับก็ ว่ากันไปนะครับตามที่เขาค้นพบของวิจัยกัน นะครับ ก็ ลุงผอ.ก็แค่นำเสนอให้พวกเราได้รู้จักกัน นะ ว่าตะลิงปิงเนี่ยคล้ายๆมะเฟืองเล็กๆนะครับ บางแห่งเราเรียกว่าส้มมองแมง ตะลิงปลิงตะลิงปิง ส้มมองแมงเล่งเต้ง นะส้มเล่งเต้ง เยอะแยะแล้วแต่ตามถิ่นที่เขาจะ เรียกนะครับ เขาจะเรียก สองต้นนี้นะครับตะลิงปิงสองต้นนี้เป็นต้นเกิดจากการเพาะเมล็ดนะครับ อภินันทนาการจากพี่หลวงนะพี่ชายที่น่ารักของลุงพอเอง นะหลวงอีด ท่านพนิพัฒน์บัวมณีนะครับท่านพนิพัฒน์บัวมณี คือพี่หลวงหีด ของลุงบอนะครับอดีตศึกษานิเทศ นะอดีตศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต2นะครับซึ่งท่านก็ได้ลาออกนะท่านได้ เกษียณอายุราชการไปแล้วนะครับ ท่านได้ เป็นข้าการบำนาญไปแล้วนะครับ ท่านก็ยังมีความรู้ความสามารถมาทำด้านเกษตร ก็เอามาขวากนะครับต้นตะลิงปลิง สองต้นนี้นะครับยังไม่ได้ลงทีนะครับลุงพอยังไม่ได้ลงปลูกที นะคิดว่าปลูกก็คงจะสัก 2-3 ปีมันก็เป็นนะครับถ้าลงดินมันจะโตเร็ว ตะลิงปลิงสองต้นนี้ก็คือมาจากสน.พนิพัฒน์บัวมณี นะครับซึ่งเป็นพี่ชายที่น่ารักของลุงพอเอง มาเยี่ยมเยียนก็เอาของมาฝากกันด้วย นะก็ขอขอบคุณ นะ พี่พนิพัฒน์บัวมณีอดีตศึกษานิเทศ เขต2ประถมของเราเนี่ยนะครับ ท่านก็ใช้ความรู้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ก็เคยเที่ยวเคยอะไรกันนะครับ นี่ก็เดี๋ยวถ้าพักลุงพอก็จะเอาไปลงนะครับเป็นต้นกล้าตะลิงปิง ซึ่งเกิดจากการเพาะเมล็ดนะครับเพาะเมล็ด เอาละครับก็คงจะคิดว่า น่าจะ ได้รู้จัก พืชชนิดหนึ่งซึ่งเป็นพืชพื้นบ้าน นะแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ยนะครับ ตะลิงปลิง นะชื่อจริงๆคือตะลิงปลิง แต่บางแห่งเรียกเล่งเต้งจมมงเมงตะลิงติง แล้วแต่เลือกเรียกเอานะครับชื่อจริงคือตะลิงปลิง ซึ่งเป็นส้ม นะรสเปรี้ยวนะ อยู่วงเดียวกับมะเฟืองนะครับ ซึ่งก็ปลูกขึ้นได้ง่ายนะปลูกขึ้นได้ง่าย มีประโยชน์ก็นอกจากทำเป็นอาหารต่างๆแล้วเนี่ยยังเป็นมีคุณสมบัติทางสมุนไพรนะครับ ทางสมุนไพร ซึ่ง ลุงพอ ก็ได้บอก ให้พวกเราได้ รู้แล้วนะครับ บ้างแล้ว นอกจากก็ไปค้นหากันเอาเองนะก็อย่างที่ลุงพอบอกไว้ว่าลุงพอเป็นแค่ไกด์ไลน์ให้พวกเรานะครับไปค้นคว้าต่อ นะครับ ก็คงมีประโยชน์ไม่มากกันน้อยแหละนะครับในคลิปนี้ ก็ ไม่ว่ามีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์นะให้ดูเป็นการบันเทิงกันแล้วกันแหละ ยังไงเสียก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe หรือกดติดตามลุงผอ.ด้วยเราจะได้ทำคลิปต่อไป ให้พวกเราได้ดูกันอย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พวกเราทุกคนจงโชคดี โชคดีและโชคดีกันทุกคนสวัสดีครับ